กลับมาพบกับนูนันเล่นเกม วันนี้อยู่กับ The Pocket Ant อีกแล้ว วันนี้จะมาบอกวิธีเก็บ ทรัพยากร 2 อย่างในรังผึ้งเนาะ ก็นี่เราต้องมี 4/5 ก่อนนะ ที่เปิดน้ำผึ้งอ่ะ จากนั้นต้องอัปเกรดmovement speed ของเราให้อยู่ที่ 30% นี่พี่ใช้ 30% เนาะ แล้วก็เวลาในการเข้ารังผึ้งอยู่ที่ 7 นาทีกับอีก 10 วินาทีเนาะของพี่ใช้ก็มันจะสามารถชนได้อย่างน้อย มากสุดแค่ 2 ครั้งเนาะ เถิดชน 3 ครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ทันละ ก็อันเนี้ยค่อนข้างยากนิดนึง ต้องควบคุมดีๆ ใช้ปากกา iPad เล่นใน iPad นะถ้าเล่นในคอมมันไม่มีทางได้เลย อ่ะ ไปเริ่มกันเลย นี่ก็กด ให้มาอยู่ตรงกิ่งไม้แล้วก็กดปลอมตัวเป็นผึ้งเลยเนาะ แล้วก็เดินลงมา ต้องมีสตินิดนึง เอ๊ะปึ๊บห้ามชน ต้องแบบ เร่ง เร่งให้ดีๆนะ เร่ง รอปึ๊บ แล้วก็เดินฉลุยไปตามทางเลย ตรงนี้เต้ว่าเกือบชน <laughs> มันเสียวๆนะ เวลาเราแบบเกรงๆที่จะเล่นนะมันจะเสียวกว่า อันนี้ก็รอให้แบบ ปากทางมันหมุนมาหาเราก่อนแล้วเราค่อยเดินเข้าไปปึ๊บอย่างนี้มันจะพอดี แล้วก็รอประมาณสัก 3-4 วิมั้งในการหมุนมาแต่ละทีอันนี้ก็รอไปรวดเดียวพร้อมเลย ไม่ต้องหยุดระหว่างน้ำหวานหยดลงมาหน่อยนี่ก็เดินผ่านได้สบายๆแล้วตรงเนี้ย ง่ายๆเว้ยเมื่อกี้ก็เกือบชนไปแล้วนะเมื่อกี้ นี่อันนี้ง่ายๆ ไปเรื่อยๆ ตามทางไปเรื่อยๆเนาะ พี่ลอง เอาแบบ2ทรัพยากรออกมาจากรังผึ้งแล้ว ตอนที่ยังอยู่ในแบบ 3/5 เอาออกไปก่อนหน้านั้นแล้ว 3 ชิ้นใช่ไหม แล้วก็ กดครั้งที่4อ่ะ เอาออกมา 2 ชิ้น มันก็จะนับเป็น 4 และ 5 เต็มเลย มันไม่คุ้ม มันจะไม่สามารถเอาออกมาได้ 6 อันเนาะ ซึ่งการที่เราจะเอาออกมาได้ 6 อันอ่ะ เราต้อง เอาออกไปอย่างละ 1 อันแบบธรรมดาก่อน ให้ครบ 4 อัน แล้วมาอันครั้งที่ 5 เนี่ย ค่อยเอาออกไป 2 อัน มันจะเป็น 6/5 อย่างหน้าปกคลิปเลย เมื่อกี้เกือบชนไปเห็นไหม วิ่งผ่านมาอย่างรวดเร็ว <laughs> โอ้ยนี่เกือบไปนิดเดียวชนตูดด้วยแต่ไม่ชนใช่ไหม ไม่มีเสียงดังตึกเนาะ ไปได้เรื่อยๆ อันนี้ก็โอ้ยแบบเล่นได้เสียวมาก ต้องมีสมาธินะในการเดินทางผ่านหยดน้ำอย่างเงี้ย <laughs> พระเจ้าช่วย <laughs> ก็หยิบดอกไม้มา เดินตามทางมาเรื่อยเพราะหยิบดอกไม้มันจะเดินช้านิดนึงเนาะ ให้สังเกตที่เวลานะตอนนี้คือยังไม่ชนสักอย่างเลย เวลามันต้องได้ประมาณนี้นะ ประมาณ 5 นาที กับอีก 10 วินาทีต้องมาถึงไอ้ตรงทางนี้แล้วนะ พอมาถึงไอ้ตรงนี่ ทางสามแยกต้องให้ได้ประมาณ 5 นาทีเป๊ะถึงจะแบบพอดีนะ สามารถชนได้ 2 ครั้ง ถ้าเกิดมาถึงตรงเนี้ย แล้วได้ 5 นาทีอ่ะ สามารถชนได้ 2 ครั้ง จากนั้นก็เดินต่อไปเลยปึ๊บอันนี้ง่ายๆละไม่ค่อยมีอะไรแบบพิเศษเลิศเรอมากมาย อันนั้นก็ให้หยิบ ก็คือช่วงเนี้ย มันเป็นเทศกาลวาเลนไทน์เนาะก็โอ้ยชนไปแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่ได้หลบเลย ก็ให้หยิบสิ่งที่ไม่ต้องการก่อน แต่ยังมีประโยชน์ที่เราจะเอาออกไปอันที่สองนั่นก็คือพี่จะเอาอันนี้ออกไปอันที่สองแต่ให้เราหยิบออกมาก่อนเพื่อที่จะเอาไปวางเป็นอันแรกระหว่างทางและสิ่งที่พี่ต้องการในครั้งนี้ระหว่างวันวาเลนไทน์ก็คือหยดน้ำผึ้งฮันนี่ดิวเอาวางตรงนี้นะประมาณครึ่งหนึ่งของเส้นทางนั้นเราจะเดินกลับมาพอดีกับไอ้ หกเหลี่ยมที่หมุนๆเนี่ยประตูมันจะหันมาที่เราพอดีทำให้ไม่เสียเวลามากเนาะแต่นั้นก็กลับไปหยิบเอาน้ำผึ้งแล้วก็เดินออกจากรังไปแบบยาวๆเลย จำเราไว้ว่าเราชนไปหนึ่งครั้งแล้วนะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยว่า ชนได้อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อันนี้ก็กลัวจะไม่ทันเหมือนกันนะดูเวลาแบบมันค่อนข้างน้อย แต่ยังไงอ่ะขอให้เอาออกไปนอกรังผึ้งทันแล้วเราค่อยเอามดทหาร มาล่อผึ้งแล้วเราก็เดินไปเก็บ ทรัพยากรที่เราเอาออกมาได้เนาะก็เดินผ่านไปเลยอย่างนี้ เอาเนี้ยออกไปข้างนอกรังผึ้งให้ได้ก่อนแล้วเอาไปวางไว้ตรงกิ่งไม้ทาง กิ่งไม้ที่เรากดปลอมตัวเนี่ยมันจะพอดีเป๊ะแล้วรีบวิ่งกลับเข้ามาเอาไอ เรซินที่เหลืออ้าวไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะเอาแบบอยู่กับรอให้มันลงมาอีกครั้งหนึ่งนี้ก็ ไปได้พอดีเป๊ะเกือบเป๊ะแต่ก็พอดีพอดี <laughs> ช่างมันเถอะไม่งงเนาะ ก็เดินไปเรื่อยๆเวลาพอมาถึงไอ้ตรงไอ้หมุนๆตรงเนี้ยมันควรจะอยู่ที่2นาที30วิถึงจะชนได้2ครั้ง เอ้ยชนได้ครั้งเดียวเนาะ อันเนี้ยก็คือต้องห้ามชนละไม่งั้นมันจะไม่ทันเสี่ยงที่จะไม่ทันสูงละ เดินไปอย่างมีสติเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮ้ยอันนี้คือเสียวท้องมาต้องหยุดหยุดอึ๊บโอ้ยเกือบชนเดินขึ้นมาแต่พอดีว่าเดินเร็วไปนิดนึงนะ เป็น นี่ก็3อันพอดีก็รอโอเคเกิดมันหมุนมาพอดีกับที่เราเดินมาเมื่อกี้โอ้จะประหยัดเวลาไปเยอะเลยอันนี้คือห้ามชนละถ้าเกิดชนก็คือไม่น่าจะทันแล้วเนี่ยออกจากรังผึ้งต้องให้ได้2นาที20วิ ถึงจะแบบ ทันแน่นอนอ่ะ อันนี้คือ2นาที15วิกลัวเลยไหมแล้วมาเสียเวลาตรงนี้โอ้วางสิไม่วางเนี่ยที่จะกลับเข้าไปต้องเป็น2นาที10วิแล้ว อันนี้เสี่ยงละเริ่มเสี่ยงละต้องรีบๆละต้องมีความแบบ ไม่ชนและก็เดินไปตลอดห้ามหยุดแล้ว เดี๋ยวจะต้องใช้สมาธินิดนึง เริ่มเหนื่อยแล้วโอ้โหและนี่ก็คือ หัวมันแบบไปทางนู้นแล้วอะที่จริงตรงเนี้ยอยู่ที่1นาที40วิได้อยู่แต่ว่ามันจะเสี่ยงมากๆเราต้อง มาถึงตรงนี้ที่จริงต้องเป็น1นาที50วินะจากการที่แบบเคยพี่ทำไว้แบบสบายๆไม่ต้องมาแบบรอรุ้นเลยแต่เนี่ยเมื่อกี้พี่ถึงที่1นาที40วิใช่ไหมมารอรุ้นกันว่าจะได้พอดีไหมนะในครั้งนี้นะ ที่ว่าน่าจะได้แหละแต่ว่ามันจะ ฉุกละหุกนิดนึงฉุกละหุกเนาะ มันจะแบบตายก่อนแน่นอน อึ๊บอุ้ยเกือบ เมื่อกี้แบบตัดสินใจดีเลยนะน่ะแบบที่เดินตรงมาไม่เดินขึ้นไปก่อน เดินมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ต้องรออีกอะเหมือนว่าจะช้าๆลงไหมจากเมื่อกี้เดินเร็วเอ้ยเกือบ ไม่ไปเนาะก็คือรอดีกว่าเกิดชนในหนึ่งครั้งอะ เสียหายหลายแสนเลย โอเค มาถึงตรงนี้ละ ตรงเนี้ยที่จริงต้องได้50วิแต่40วิยังพอรับได้เนาะมันทันอยู่แต่ห้ามชนเลย40วินะ50วิเนี่ยก็คือห้ามชนชนก็คือเหลือ40วิเหมือนเดิม <laughs> พอได้พี่ว่าพอได้แหละตรงนี้พอได้ ไปต่อไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเกิดเราอัพ เกรดไอเวลาในการเข้ารังผึ้งเป็น7นาที30วินาทีเนี่ยก็ว่าจะดีขึ้นมาระดับหนึ่ง มาชนได้4ครั้งเลยตรงนี้โอ้โหเหลือ15วิเองน้อยมากแล้วคือดูดิมัน เป็นแบบหมุนมาอย่างเงี้ยมันนานมากเลยแม่8 7ไม่ทันแล้ว5 4 3 2 1อย่างนั้นออกไปก่อนให้มาตายนอกแล้ว ไม่มาที่สุดเริ่ม ตามคาดไว้ตายนอกรังผึ้งดีกว่านะแล้วเดินให้ไปไกลที่สุดแล้วก็ค่อยเอามดทหารมาเป็นเหยื่อล่อในการ ถูกผึ้งตีแล้วเราวิ่งไปเก็บเอาทรัพยากรที่มันหล่นระหว่างทางนั้นน่ะ มาเนาะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวขอเดินไปที่ถึงรังผึ้งก่อนเนาะไปกันเลยไปที่ว้าที่เป็นรังผึ้งเลยตึ๊บ พอมาถึงรังผึ้งแล้วเนาะแล้วก็ ค่อยๆเก็บทรัพยากรทีละอย่างมาเอาที่ไม่ต้องเสี่ยงชีวิตมาก่อนเลยจะได้แบบเร็วๆเนาะก็คือ Honey Drop ของเรา Honey Dew ที่เราเอามาวางไว้ไกลๆอันแรก ค่อนข้างเหนื่อยมันก็จะเดินมาอย่างเงี้ย2ครั้งถ้าเกิดไม่ตายนะถ้าเกิดตายก็น่าจะ 3-4 ครั้ง มันจะประหยัดเวลา ถ้าเกิดเราทำใน ก่อนครั้งที่4ในการเข้ารังผึ้งครั้งที่4มันก็จะประหยัดเวลาในการเก็บทรัพยากรออกมาเนาะจากที่เราต้องเข้ามาในรังผึ้ง5ครั้งก็จะกลายเป็น 4-3 ครั้ง 3-4 ครั้งเนาะแต่ว่าอันเนี้ย ทำให้เราได้เก็บทรัพยากรจากรังผึ้งได้มากที่สุดนั่นก็คือ6ชิ้น ให้เรามาทำครั้งที่4แทน หรือจะทำครั้งที่1พอทำครั้งที่1ได้2ชิ้นใช่ไหมมันก็จะได้เป็น1 2ต่อไปมันจะคิดเป็นครั้งที่3ละ ครั้งที่3มันก็จะคิดเป็น3 4โดยกดปลอมตัว2ครั้งเห็นไหมเราจะประหยัดน้ำผึ้งในการเข้ารังผึ้งมากใช้600น้ำผึ้งอ่ะ นี่อันนี้ก็เมื่อกี้เห็นไหมจาก 4/5 กลายเป็น 5/5 ละ มาต่อเมื่อกี้เนาะจากที่เราใช้รังน้ำผึ้งในการเข้ารังผึ้ง4ครั้ง3 4 12 1,200 ก็จะกลายเป็น600ถ้วน ประหยัดไปครึ่งหนึ่งเลยเห็นไหมแล้วพอครั้งที่4ปุ๊บอีก300เราได้ออกมาอีก2ทรัพยากรกลายเป็น 6/5 จากปกติเราต้องเสีย3 5 15 15 1,500 ฮันนี่ริวในการเข้ารังผึ้งแต่เนี้ยกลายเป็นเสียแค่339 900 ฮันนี่ริวและได้ น้ำผึ้งได้ทรัพยากรออกมา6อย่างด้วย เกิน limit ไปตั้ง1ครั้งเนี่ยเห็นไหมดีมากเลย อันนี้พอเราเดินมาที่แบบต้องเข้าไปเสี่ยงๆในรังผึ้งหน่อยแล้วก็เอามดทหาร เกาะติดเรามาด้วยนะเพื่อที่จะให้มดทหารเนี่ยเป็นตัวล่อให้มดให้ผึ้งมันไปกัดมดของเราก่อนเนาะ และเราก็จะวิ่งเข้าไปเอา เรซินอย่างรวดเร็วเลย เดี๋ยวก็เดินมาเรื่อยๆอย่าทิ้งระยะห่างจากมดทหารมากให้เดินติดบนๆหน่อยเนาะมันจะติดบั๊กมดทหารมันจะเดินไปเข้าใกล้ผึ้งมากกว่าเดินบนๆพอใกล้แล้วปุ๊บเตรียมปลดทหารปุ๊บแล้วรีบวิ่งเข้าไปจับแล้ววิ่งวิ่งหนีออกมาไม่ทันแล้วดูทำไมห้ามให้เราล้างท้ายนะที่จริงต้องให้มดทหารล้างท้ายเราผึ้งมันจะได้บินมากัดมดทหารที่รั้งท้ายจากนั้นน่ะ เราก็จะเดินฉลิวไปเลยแต่ครั้งนี้เราล้างท้ายมันเลยมากัดเราก่อนดังนั้นเราต้องทำยุทธวิธีการแบบเดิมเอามดทหารไปเป็นตัวล่อแล้วก็ เราเดินออกมาอย่างรวดเร็วเดี๋ยวเราเดินไปที่รังผึ้งคล้ายๆแบบเดิมเลยนะแต่อันนี้ครั้งที่4ไปเลย ก็มากันอีกรอบหนึ่งแล้วเดินมาตรงกิ่งไม้ได้แล้วก็รอให้มดทหารมาอยู่ตรงกลางของเราจากนั้นก็ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินให้มดทหารไปอยู่หลังท้ายเราไปไกลๆเลยไปไกลๆมดทหารตกต้นไม้เต็มหมดเลยไหมเนี่ยเนี่ยเราปลดตรงนี้แล้วมดทหารจะเดินหลังท้ายเราเห็นไหม พอมันเดินหลังท้ายเราก็สบายและปลอดภัยหายห่วง ไร้กังวลในการโดนต่อยจากนี้ก็เดินทางกลับไปยังบ้านอย่างสวัสดิภาพ และที่สำคัญต้องระวังพวกไอ้อะไรนะเทอร์มิตพวกปลวกพวกนี้ด้วยระวังมันจะมาต่อยเราแล้วก็ตายแล้วก็ต้องเดินกลับอีกรอบนึงเสียเวลามาก ต้องมีสติเดินให้ห่างพวกปลวกเอาไว้โดยเฉพาะปลวกทหารมันเดินเร็วมากเราเดินหนีไม่ทันนะตอนที่เราคาบทรัพยากร บางอย่างไว้ในปากและเดินอ่ะมันจะช้ากว่ามดทหารไล่เราเนาะ จากนั้นก็เดินลงมาเรื่อยๆไต่ขอบพยายามชิดขอบเอาไว้ยังไงก็ไม่มีทางโดน อยู่ในขอบเขตการล่าของปลวกแน่นอน เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไป เดี๋ยวพอถึงรังเราก็เอาไปไว้ในห้องเก็บเรซินแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทรัพยากรของเราจะเพิ่มจาก 5/5 เป็น 6/5 หรือเปล่านะมันต้องเพิ่มแน่นอนเพราะจากรูปปกคลิปใช่ไหม <laughs> ดูนะปุ๊บนี่ 5/5 อยู่แล้วเดี๋ยวเรากดวางตึ้ง แล้วก็ดูที่จำนวนเมื่อกี้ มันเพิ่มขึ้นด้วยนะนี่ 6/5 แล้วก็เรซินเราก็ได้เพิ่มขึ้นด้วยโอ้ดีมากเลยเป็นอะไรที่แบบ โกงอย่าให้ <laughs> จะเผยแพร่คลิปนี้เดี๋ยวไม่เนี่ยกลัวแบบ ผู้พัฒนาเกมจะรู้เนาะแล้วก็เอาไป ปรับบั๊กนี้ทำให้เราเก็บ ไม่ได้6ชิ้นเหมือนเดิมนะวันนี้ก็ไปแค่นี้นะบ๊ายบาย
ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบด้วยนะครับ และท้ายที่สุดนี้หากพบว่าคลิปของเรามีประโยชน์กรุณากดแชร์ให้โลกได้รับรู้ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปของเราได้ก่อนใคร และคอมเมนต์ได้ก่อนเพื่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ทองแดง